จากความเดิมตอนที่แล้วที่หลิวชิงกับนางเอกทะเลาะกัน เรื่องที่เสี่ยวเจียงทำการค้าร้านนางเอกพังเหวินเจาคิดว่าสองสาวแค่เล่นละครตบตาคนอื่น แต่ที่ไหนได้ดันทะเลาะกันจริงๆเหวินเจาพยายามไกล่เกลี่ยกับหลิวชิง กลายเป็นว่าเธอเอาอารมณ์มาลงที่เขา คู่นี้จึงพ่อแง่แม่งอนกันอีก ร้านของนางเอกเงียบลงไปชั่วขณะ เธอไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตเหวินเจามาหานางเอกเล่าว่า ในคืนก่อนที่พระเอกจะถูกจับไป เขาเห็นเสี่ยวเจียงทำท่าลับๆล่อๆออกมาจากกำแพงตระกูลสวีเหวินเจาคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ นางเอกก็เห็นด้วย คืนนี้นางเอกเลยสะกดรอยตามเสี่ยวเจียง แต่ดันถูกเขาจับได้ แถมยังโดนตีจนสลบไป เมื่อเห็นว่านางเอกเริ่มสงสัย เสี่ยวเจียงจึงถูกสั่งให้หนีออกไปนอกเมืองก่อน ด้านพระเอกเขาสงสัยว่าเสวียมู่เป็นคนวางยาพิษหลิงหลงและยังฆ่าลุงใหญ่ วันนี้เสวียมู่มาหาเขา บอกเขาเรื่องที่ร้านนางเอกถูกสั่งปิด รวมถึงที่นางเอกทะเลาะกับหลิวชิง โทษว่าความผิดทั้งหมดเป็นเพราะพระเอกไล่นางเอก แต่คนที่พระเอกไล่ไปนั้น กลับเป็นคนที่เสวียมู่ต้องการมากที่สุด เพื่อแลกกับให้นางเอกปลอดภัย เสวียมู่ข่มขู่ให้พระเอกยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมด เช้าวันต่อมานางเอกฟื้นโดยมีลูกน้องของพระเอกกับหลิวชิงเฝ้าดูแลอยู่ ทั้งสองเล่าว่าเมื่อคืนนางเอกเป็นลมสลบอยู่ที่หน้าประตู โชคดีที่หลิวชิงไปเจอเข้าและพานางเอกเข้ามาพัก นางเอกรีบปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นลม แต่เมื่อคืนเธอแอบตามเสี่ยวเจียงไป และถูกตีสลบต่างหาก ตอนนี้เสี่ยวเจียงได้หายไปแล้ว หลิวชิงเองรีบขอโทษนางเอกเรื่องเสี่ยวเจียง เหวินเจาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังแล้ว เป็นเธอที่มองเสี่ยวเจียงพลาดไป หลิวชิงจะไปตามหาตัวเสี่ยวเจียง แต่นางเอกห้ามไว้ บอกว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญแล้ว ในตอนนี้ควรพาพระเอกออกมาจากคุกก่อนดีกว่า จากนั้นนางเอกมาคุยกับพ่อพระเอก ขอโทษเขาที่เธอต้องขายร้าน แต่พ่อพระเอกบอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่การตัดสินใจของนางเอก นอกจากนี้ยังจะมอบเงินให้นางเอกด้วย แต่นางเอกไม่รับ นางเอกยังสารภาพกับเขาว่า เธอกับพระเอกแต่งงานกันแค่ในนามเท่านั้น พ่อพระเอกตกใจแต่เขาก็ยังเอ็นดูนางเอก พานางเอกไปเยี่ยมพระเอกด้วยกัน พ่อพระเอกถามพระเอกว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าสบายดี จึงถูกพ่อดุว่าสบายดียังไงอยู่ในคุกแบบนี้ ผ่านไปครู่นึงนางเอกก็ตามเข้ามา พระเอกดีใจมากที่ได้เจอนางเอก แต่จำต้องแสร้งว่าไม่อยากเจอเธอ นางเอกขอคุยกับพระเอกเพียงลำพัง พระเอกบอกว่าเขาไม่คุย พ่อจึงต่อว่าเขาก่อนจะเดินออกไปจากบริเวณนั้น นางเอกเมื่อได้โอกาสคุยกับพระเอก เธอทำตัวอ่อนแอเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขา ในทีแรกพระเอกเกือบใจอ่อนแล้ว แต่เสวียมู่เดินเข้ามาซะก่อน เขาจึงทำท่าผลักไสไล่ส่งนางเอก บอกนางเอกว่าเขาไม่เคยชอบนางเอกเลย ระหว่างเธอกับเขามันจบไปแล้ว นางเอกบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าพระเอกไม่ชอบเธอ เธอไม่มีวันหย่ากับเขาหรอก พระเอกจึงกัดนิ้วตัวเองเพื่อให้เลือดไหล และนำเลือดไปเขียนลงบนเศษผ้าเป็นหนังสือหย่าให้นางเอก นางเอกถามว่าจะเอาแบบนี้จริงหรอ พระเอกตอบว่าเป็นเธอที่บังคับเขาเอง เห็นดังนั้นนางเอกจึงเดินหนีไป เสี่ยวมู่ที่แอบดูอยู่ปรบมือให้กับพระเอก พระเอกเลยทวงสัญญากับเขา นางเอกกลับมาที่ร้านไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ตามมาปลดหนังสือสั่งปิดร้านของเธอออก แต่ถึงยังไงนางเอกก็ต้องปิดร้านอยู่ดี เพราะคงขายของไม่ได้แล้ว และเธอยังต้องนำเงินไปคืนให้กับลูกค้า ลูกน้องของพระเอกอยู่ๆก็กุลิกุจอเข้ามาบอกนางเอกกับหลิวชิงว่า พระเอกยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้ว สองสาวตกใจมาก ในขณะเดียวกัน พระเอกก็ฝากคำสั่งเสียกับเซียมู่ว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ให้ช่วยดี นอกจากนี้ยังฝากถึงเรื่องต่างๆอีกมากมายเกี่ยวกับนางเอก เซียมู่ทนฟังไม่ไหวพูดกับพระเอกว่า เขารู้จักกับนางเอกมาตั้งแต่เด็ก นางเอกเป็นแบบไหนเขารู้อยู่แล้ว พระเอกไม่ต้องมายุ่ง เมื่อคุยกันไปมาพระเอกได้รู้ว่า แท้จริงเซียมู่ไม่ได้รักนางเอก เขาแค่ต้องการครอบครองนางเอก เพราะคิดว่านางเอกเป็นของเขาเท่านั้น เซียมู่ยื่นข้อเสนอให้พระเอก หากพระเอกอยากให้เขาทำตามคำสั่ง พระเอกจะต้องคุกเข่าอ้อนวอนเซียมู่ หลังจากพระเอกคุกเข่า เซียมู่ก็หัวเราะด้วยความชอบใจ ไม่รับปากพระเอกว่าจะทำตามนั้น ด้านนางเอกนั่งมองหนังสือหย่าของพระเอกอย่างแปลกใจ เพราะเธออ่านตัวหนังสือในผ้านั้นไม่ออกเลย ลูกน้องพระเอกเลยบอกว่าเขาอ่านออก เขาติดตามพระเอกมาตั้งแต่เล็ก หนังสือแค่นี้ง่ายมาก บนผ้านั่นเป็นตัวอักษรที่พระเอกคิดขึ้นมาเอง เป็นตัวย่อเพื่อให้ง่ายต่อการเขียนใบสั่งยา ลูกน้องพระเอกอ่านว่า ถ้าวางยาพิษหลังจากที่ตายไปแล้ว พิษจะไม่สามารถเข้าสู่ร่างของศพได้ จะกระจุกอยู่แค่ตรงคอหอย นางเอกนึกออกทันที หรือพระเอกต้องการให้เธอไปพิสูจน์ศพ ตกดึกนางเอกกับหลิวชิงมาที่หลุมศพลุงใหญ่ สองสาวรีบขุดศพขึ้นมาดู ลุงใหญ่ถูกกรอกยาพิษหลังตายไปแล้วจริงๆ เพราะมันกระจุกอยู่ตรงที่คอหอยจนกลายเป็นสีดำ วันต่อมานางเอกกับหลิวชิงจึงมาตีกลองร้องทุกข์ พร้อมแบกโลงศพมาด้วย เจ้าหน้าที่ตกใจกลัวที่นางเอกแบกโลงศพมา แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนคำตัดสินได้ พระเอกถูกสั่งตัดหัวในวันพรุ่งนี้ เมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ นางเอกต้องล่าถอยกลับไปคิดหาวิธีอื่น จากนั้นนางเอกมาหาเซียมู่ ขอร้องให้เขาช่วย แต่เซียมู่ไม่รับปาก บอกว่าเบื้องบนก็กดดันเขาเรื่องนี้เหมือนกัน นางเอกเลยร้องไห้ออกมา เซียมู่ทำท่าปลอบโยนเธอ เวลาผ่านไปถึงกลางคืน ผู้ดูแลระบบมาหานางเอก บอกนางเอกว่าถ้านางเอกยังหาเงินมาไม่ได้ สายชีวิตของนางเอกจะหมดแล้ว นางเอกจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน1วัน นางเอกเป็นกังวลมาก แต่เธออยากช่วยชีวิตพระเอกมากกว่าไปหาเงินมาต่อชีวิตตัวเอง ผู้ดูแลระบบพูดกับนางเอกว่าชีวิตของนางเอกหรือชีวิตพระเอกที่สำคัญกว่ากันแน่ วันต่อมาพระเอกถูกพาตัวไปที่ลานประหาร เพชฌฆาตกำลังจะลงดาบที่หัวของเขา แต่นางเอกมาห้ามไว้ เธอขอให้เจ้าหน้าที่ตัดสินคดีใหม่ เพราะพระเอกไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ไม่มีใครฟังนางเอก นางเอกเลยเอาตัวไปซ้อนไว้บนตัวพระเอก เธอพูดกับพระเอกว่าในเมื่อช่วยเขาไม่ได้ก็ขอตายไปพร้อมกับเขาเลยดีกว่า ไม่นานเหวินเจ้าก็มาเสริมทัพ เขาซ้อนตัวลงบนตัวนางเอก หลิวชิงเช่นกัน รวมถึงลูกน้องพระเอก ในตอนนี้มีคน5คนนอนซ้อนกันเหมือนขนมชั้นให้เพชฌฆาตลงดาบ รองผู้ตรวจการจึงประกาศให้ลากตัวคนที่มาป่วนการพิจารณาคดีออกไป ระหว่างนั้นมีม้าเร็วจากเบื้องบน มีคำสั่งรื้อคดีพระเอกมาสอบสวนใหม่ ครั้งนี้ใต้เท้าผู้ตรวจการหลวง ลงมาฟังการพิจารณาคดีด้วยตัวเอง นางเอกเป็นคนว่าความให้พระเอก บอกว่าพระเอกไม่มีทางฆ่าคนตายแน่นอน ศพของลิงหลงเห็นได้ชัดว่าก่อนตาย เธอดิ้นรนต่อสู้กับฆาตกรอย่างหนัก บนเล็บของเธอมีเศษเนื้อและเศษเลือดของฆาตกรอยู่ ดังนั้นบนตัวของฆาตกรต้องมีรอยข่วน แต่บนตัวของพระเอกกลับไม่มีเลย ส่วนศพลุงใหญ่เป็นการวางยาพิษหลังจากที่ตายไปแล้ว เนื่องจากยาพิษไปกระจุกอยู่ตรงที่คอ ไม่ได้ลงไปถึงช่องท้อง เสวียมู่ก็ทำท่าเสริมทัพ แซงว่าเป็นคนดี ช่วยนางเอกอธิบายว่าพระเอกไม่มีทางฆ่าคน นางเอกบอกว่าเธอรู้ว่าใครเป็นฆาตกร คนคนนั้นก็คือพี่ชายของเซี่ยหลาน เซี่ยหลานฟังอยู่รีบบอกว่านางเอกใส่ร้าย ทางการจึงให้ไปตามตัวพี่ชายของเซี่ยหลานมา แต่เซี่ยหลานก็ไม่รู้ว่าพี่ชายของตนอยู่ที่ไหน ท้ายสุดเมื่อหลักฐานไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคนฆ่า พระเอกจึงถูกตัดสินให้พ้นความผิดได้ นางเอกดีใจมากรีบเข้าไปกอดพระเอก เซียมู่ก็เข้ามาพยุงให้เขาลุกขึ้น กล่าวแสดงความยินดีที่พระเอกพ้นผิดมาได้ หลังจากจัดการเรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว พระเอกนางเอกและพ่อพระเอกก็กลับมาที่บ้าน ในระหว่างที่คุยกัน อยู่ๆนางเอกก็เป็นลมหมดเรี่ยวแรง พระเอกรีบเข้าไปประคองแล้วไล่ให้พ่อไปเอากล่องยามา นางเอกนึกถึงคำพูดของผู้ดูแลระบบ เหมือนว่าในตอนนี้เธอใกล้จะตายแล้ว นางเอกขอให้พระเอกใช้ชีวิตต่อไป และฝังเธอไว้ตามคำสั่งเสีย จากนั้นนางเอกก็หลับตาลง พระเอกคิดว่านางเอกจากไปแล้วเขากอดเธอไว้แน่น แต่เมื่อลองเอามืออังจมูกนางเอกดู พบว่าเธอยังหายใจอยู่ ที่แท้เธอแค่เหนื่อยและหลับไปเท่านั้น จากนั้นพระเอกมาหาเหวินเจาบอกว่าในตอนนี้เขาสงสัยว่าเซียมู่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด แต่เขาไม่มีหลักฐานเอาผิดเซียมู่ คงต้องดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ เมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาอีกที ในตอนแรกนางเอกคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น นางเอกรีบไปหาผู้ดูแลระบบถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ดูแลระบบอธิบายว่า ความจริงนางเอกตายไปแล้ว แต่การแสดงออกครั้งนี้ของนางเอกปังมาก สปิริตช่วยเหลือคนรักโดยไม่สนใจการตายของตัวเอง ทัดใจผู้อ่านเลยได้รับการรีเซ็ตชีวิต นางเอกดีใจมาก หลายวันผ่านไปพระเอกคอยหลบหน้านางเอก นางเอกก็ไปดักรอเจอเขาที่ร้านทิงอุยเซียน แต่เธอไม่เคยได้เจอเขาเลย ไปไปมามาที่นางเอกไม่เจอพระเอก เป็นเพราะในตอนนี้พระเอกปลอมตัวเป็นสาวใช้มาตลอดต่างหาก เมื่อเห็นหน้าพระเอกแต่งหญิง นางเอกก็หลุดขำไม่ลืมหูลืมตา พระเอกบอกให้เธอเงียบ นางเอกพูดกับพระเอกว่า ตอนนี้เธอไม่เป็นไรแล้ว เธอไม่ตายแล้ว แต่พระเอกตอบว่าเรื่องของเธอกับเขายังไงก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าอยู่ด้วยกันนางเอกจะต้องตาย พระเอกเอาสมุดภาพวาดมาให้นางเอกดู เขาบอกว่าเขาไปเจอผู้ดูแลระบบมาแล้ว นางเอกนึกในใจ ผู้ดูแลระบบทำเสียเรื่องอีกแล้ว นางเอกรีบฉีกสมุดภาพวาดนั้นทิ้งและบอกว่า ยังไงเธอกับพระเอกก็ต้องได้อยู่ด้วยกันเข้าใจไหม แต่พระเอกไม่ตอบ นางเอกเลยคิดว่าที่ผ่านมาคงเป็นเธอที่คิดไปเองคนเดียว นางเอกทำท่าเศร้าและเงียบเสียงลง พระเอกอดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เขาเลยบอกชอบนางเอก ก่อนจะดึงตัวเธอเข้ามาจูบกลางตลาด เล่นเอาคนทั้งตลาดตกใจที่ได้เห็นหญิงสาวสองคนจูบกัน หลังคืนดีกันก็กลับมานั่งคุยกระหนุงกระหนิงกันที่บ้าน นางเอกอธิบายถึงโลกสมุดภาพวาดให้พระเอกฟังจนเขาเข้าใจ พระเอกเองก็เอาปิ่นปักผมมาคืนให้นางเอกและกำลังจะจูบเธอ แต่พ่อกลับเข้ามาขัดจังหวะ พร้อมดุคู่รักที่ปกปิดเรื่องแต่งงานกำมะลอไว้ หากอยากให้เขายอมรับ พระเอกกับนางเอกต้องมีหลานให้เขา3คนภายในเวลา5ปี เรื่องนี้เข้าทางพระเอกมาก เขารีบตามนางเอกกลับห้องและทำภารกิจตามที่พ่อได้มอบหมายไว้ วันต่อมาพระเอกหายหัวไปทั้งวัน แถมเหวินเจากับลูกน้องพระเอกก็ทำท่าทางลับๆล่อๆ ที่แท้ที่พระเอกหายตัวไป เป็นเพราะเขาต้องการเซอร์ไพรส์นางเอกทำชิงช้าให้เธอ เพราะจำได้ว่าอันเก่าของเธอมันพังไปแล้ว พระเอกสารภาพรักกับนางเอกก่อนจะจูบกันท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง วันต่อมาเหวินเจาแทบกระอักเพราะต้องมาเห็นภาพคู่รักที่หวานแหววเกินเยียวยาเอาใจกัน พระเอกคอยตามเอาใจนางเอกไม่ห่าง และวันนี้นางเอกก็ตามตัวเสี่ยวเจียงเจอ และเธอจะต้องหาคนที่อยู่เบื้องหลังของเสี่ยวเจียงให้ได้ พระเอกบอกว่าเขามีวิธี แต่นางเอกต้องดื่มยาก่อนแล้วเขาจะบอก นางเอกบอกว่ายามันขม พระเอกจึงป้อนยาให้เธอผ่านปากของเขา เวลาผ่านไปสองสามีภรรยาจับตัวเสี่ยวเจียงได้ เค้นถามเสี่ยวเจียง แต่เสี่ยวเจียงกลับไม่ยอมปริปาก เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเขาทำด้วยตัวเอง เมื่อไม่พูดนางเอกเลยให้เสี่ยวเจียงอดข้าวอดน้ำ แล้วเอาของกินมาล่อเขาทรมานให้อยู่มิสู้ตาย ด้านเสี่ยมู่ได้ข่าวว่าเสี่ยวเจียงถูกจับ เขาจึงให้เซี่ยหลานแอบไปส่งข้าวส่งน้ำเสี่ยวเจียง เสี่ยวเจียงเห็นอาหารก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ก่อนเซี่ยหลานจะจากไป เขาได้ขอผ้าเช็ดหน้าของเธอไว้ โดยบอกว่าเขาอยากเช็ดหน้า เซี่ยหลานจึงมอบให้ เวลาผ่านไปไม่นาน เสี่ยวเจียงกินข้าวที่เสี่ยมู่ฝากมา เขาถูกยาพิษ ในมือของเขายังถือผ้าเช็ดหน้าของเซี่ยหลานอยู่ พระเอกรีบมาดูเสี่ยวเจียง ก่อนตายเสี่ยวเจียงกระซิบบางอย่างกับพระเอกใส่ร้ายเซี่ยหลานว่าเป็นคนฆ่าเขา วันต่อมาเหวินเจามาบอกเลิกเซี่ยหลาน เขาบอกว่าถึงแม้ตอนเด็กเธอจะเคยช่วยเขาไว้ แต่ในตอนนี้เขาชอบคนอื่นแล้ว เหวินเจามอบทรัพย์สินให้เซี่ยหลานเป็นค่าสัญญาที่เขาเคยให้ แต่พระเอกมาขวางไว้ บอกว่าเซี่ยหลานโกหก เธอสวมรอยเป็นหลิวชิง เมื่อถามวันเวลาว่าเซี่ยหลานช่วยเหวินเจาไว้ตอนไหน เซี่ยหลานตอบไม่ได้ ทันทีที่รู้ความจริงเหวินเจารีบไปหาหลิวชิงทันที เวลาต่อมาเซี่ยหลานโดนคดีขโมยเครื่องหมายการค้าร้านนางเอก รวมถึงคดีวางยาเสี่ยวเจียง เซี่ยหลานกำลังจะถูกจับไปขังคุก แต่เสี่ยมู่มาช่วยไว้ เลยกลายเป็นแค่ยึดทรัพย์สินตระกูลเซี่ยเท่านั้น เซี่ยหลานน้อยใจเสี่ยมู่มาก ทำท่าจะจากเขาไป แต่เสี่ยมู่ไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น เขากลัวความลับถูกเปิดเผย จึงใช้คำหวานล่อลวงเซี่ยหลานเก็บเธอไว้ สัญญากับเธอว่าจะเอาทรัพย์สินคืนกลับมาให้ได้ ด้านเหวินเจาระหว่างตามหาตัวหลิวชิง เขาเจออันธพาลดักจี้ เหตุการณ์คล้ายกับตอนวัยเด็กและหลิวชิงก็มาช่วยเขา หลิวชิงจัดการอันธพาลซะอยู่หมัดและไล่พวกมันไป เหวินเจารีบดึงตัวหลิวชิงเข้ามากอด สารภาพว่าเขาคือเด็กชายขอทานที่เคยเจอเธอในตอนนั้น หลิวชิงดีใจมาก สองหนุ่มสาวจึงมานั่งพลอดรักกันที่สถานที่แห่งหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างเขินกันจนทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด จูบกันโดยไม่ตั้งใจ จากนั้นหลิวชิงมาหานางเอก พระเอกกับเหวินเจาก็ตามมา สองคู่รักจึงมาดูละครด้วยกัน นางเอกนั้นถึงแม้ร้านขนมจะปิดไปแล้ว แต่สินค้ายังพอมีเหลืออยู่ และเรื่องที่มีข่าวว่าเธอโกงเงินลูกค้า ความก็กระจ่างแล้ว นางเอกจึงนำของออกมาขาย แต่กลับขายไม่ได้เลย พระเอกเลยแอบช่วยอยู่ห่างๆ วันต่อมานางเอกเลยวางแผนทำการค้าแบบใหม่ มีบริการส่งสินค้าถึงบ้าน มีลูกค้าสนใจหลายราย นางเอกจะส่งของตามที่ลูกค้าต้องการ แต่เนื่องจากมีเธอส่งอยู่คนเดียว จึงทำให้ของไปถึงลูกค้าไม่ทันตามเวลาที่กำหนด นางเอกเลยกลับมานั่งเครียดที่ร้านว่าจะทำยังไงดี หลิวชิงแนะให้เธอรับสมัครคนงานเพิ่ม แต่การจะหาคนซื่อสัตย์ไม่ขโมยของนั้นหาได้ยาก นางเอกเลยนึกถึงเด็กๆที่หลิวชิงคอยดูแล ว่าอาจให้พวกเขามาส่งของให้ได้ เพราะถึงอย่างไรพวกเขาก็วิ่งเล่นทั้งวันอยู่แล้ว หลิวชิงไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้เท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่ได้ขัด นางเอกเลยใช้ให้เด็กๆเป็นคนส่งของ โดยจ่ายค่าจ้างให้พวกเขา การค้าของนางเอกผ่านฉลุย แต่ไม่วายมีพวกขี้อิจฉา เถ้าแก่ร้านอื่นมาหาเรื่องนางเอก พังของร้านนางเอกรวมถึงรังแกเด็กที่ช่วยนางเอกส่งของด้วย เรื่องนี้จึงต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ผลปรากฏว่านางเอกเป็นฝ่ายชนะ เรียกร้องค่าเสียหายได้ รวมถึงค่าเสียโอกาสทางการค้า แต่นางเอกไม่รับค่าเสียโอกาสทางการค้า เธออยากร่วมเป็นพันธมิตรกับเหล่าเถ้าแก่มากกว่า เสนอแนะแนวทางทำการค้าร่วมกันจนพวกเขาตกลง นอกจากนี้นางเอกยังนำเงินบางส่วนมาให้หลิวชิง เพื่อที่เธอจะได้เอาไปเปิดสถานศึกษาให้เด็กๆได้เล่าเรียน เด็กๆชอบส่งของกันมาก จึงจะเรียนด้วยและหาเวลาว่างมาส่งของให้นางเอกด้วย เรื่องนี้จึงผ่านไปได้ด้วยดี หลายวันผ่านไปอยู่ๆก็เกิดโรคระบาดขึ้นในเมือง เป็นโรคไข้ป่า มีคนตายไปแล้วหลายราย สาเหตุเกิดจากถูกยุงกัด พระเอกเครียดมาก เพราะมีชาวเมืองตายไปแล้วหลายราย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 16-18 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า